วันนี้นะครับก็เป็นวันหยุดสุดขีด อ่ะสิบโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเดิน อ่าชั้นที่สามหนานเตยนะครับ อ่ะมาแล้วครับตัวแรกของทริปนี้นะครับ ก็เป็นทากนะครับ เยอะครับเขาลูกนี้นะครับตอนนี้นะครับอยู่ที่หนานน้ำฟุ้งนะครับที่ระดับความสูงประมาณหกร้อยสิบเมตรนะครับ เป็นน้ำตก ขนาด น่าจะสิบห้าเมตรนะครับกลางป่าเลยนะครับสวยเลย นะครับนกปีกร่ม ไม่ใหญ่นะครับลบกลางป่า ไม่ง่ายนะครับที่เอาน้ำระบบบีบบีบผ่านเนี่ยบีบผ่านคลองธรรมดา อ่ะแปดโมงห้าสิบสามนาทีนะครับ เดินกันต่อ ขึ้นสู่ยอด หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ต้นไทร มาห้าสิบกว่านาทีนะครับก็ไต่อยู่ที่ระดับ หนึ่งพัน นะครับตอนนี้ อ่ะตอนนี้เราก็เริ่มทะเลาะกับรากไม้แล้วนะครับ เดินยังไงเห็นแต่รากไม้นะครับ ลมพัดดีนะครับแล้วก็ หมอกนะครับเป็นหมอกวันนี้เดินในหมอก อ่ะ จากพันสองนะครับไปพันสาม เริ่มเห็นมอสนะครับปกคลุมต้นไม้แล้วนะครับเริ่มจะเป็นต้นไม้ห่มผ้าแล้วนะครับ ไม่ง่ายนะครับลูกนี้ไม่ง่ายนะครับ เมื่อตอนเย็นเมื่อตอนก่อนขึ้นถึงนะครับก็แบตโกโปรหมดในนี้ก็มาต่อแล้วกันนะครับ อ่านี่ป่าโบราณนะครับเขาหนอง ประมาณนี้นะครับต้นไม้ห่มผ้า ครับแล้วก็อยู่ในหมอกนะครับตอนนี้ก็ สิบห้านาฬิกา ห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับบรรยากาศเป็นแบบนี้ นะครับมีความชื้นตลอดเวลาเลย เดี๋ยวจะพาเดินทัวร์แล้วกัน นะครับอันนี้บนยอดนะครับบนยอดจะเป็นสันอยู่แบบเนี้ย สามารถเดินได้ เดินแบบไม่ลำบากมากนะครับแต่กว่าจะถึงจุดนี้ก็ลำบากพอสมควร ใครที่ชอบท้าทายกับความชันก็ ควรนะครับควรมามาสักครั้งแล้วกันนะครับติดต่ออุทยานแห่งชาติใต้ร่มเย็นได้เลย นะครับ ป่าใต้นะครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็ทากนะครับ มันก็หากินของมันไปนะครับ เราก็ <laughs> มีหน้าที่อย่าให้มันกินแล้วกันนะครับ แต่ถ้าพลาดไปแล้วก็อย่าไปฆ่ามันนะครับ มันก็ทำมาหากินของมัน